เจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังบูรพานะครับล้อมรั้วลวดหนามตลอดเขตแดนกว่า เก้า กิโลเมตร ในพื้นที่ของอรัญประเทศคลองลึกปอยเปตปิดช่องทางธรรมชาตินะครับสกัดกั้นการลอบข้ามแดนไปมาแรงงานเถื่อนแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสิ่งผิดกฎหมาย ทหารหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศกองกำลังบูรพากองทัพภาคหนึ่งติดตั้งรั้วลวดหนามหีบเพลงตลอดแนวชายแดนในพื้นที่คลองพรมโหดก็ตั้งแต่จุดตรวจอรัญประเทศสองศูนย์นะครับบริเวณสะพานคลองลึกไปจนถึงจุดตรวจอรัญประเทศสามหนึ่งรวมระยะทางเนี่ยกว่า เก้า กิโลเมตร ซึ่งที่ผ่านมานะครับก็มีการดำเนินการติดตั้งรั้วลวดหนามเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยกว่า หก กิโลเมตรในพื้นที่คลองลึกครับ ถือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการสกัดกั้นและก็ป้องกันการลักลอบข้ามแดนของแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายและขบวนการมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มักจะใช้ช่องทางธรรมชาติบริเวณนี้เนี่ยในการหลบหนีนะครับรวมถึงป้องกันการกระทำผิดกฎหมายในรูปแบบอื่นๆตามแนวชายแดน อีกทั้งพื้นที่นี้ถือเป็นจุดล่อแหลมที่กลุ่มลักลอบทำผิดกฎหมายมักจะใช้เป็นเส้นทางในการเข้าออกประเทศเนื่องจากมีภูมิประเทศที่เอื้อต่อการหลบซ่อนเอื้อต่อการข้ามแดนแล้วก็ยังเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยตามนโยบายในการจัดการปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติและการควบคุมแรงงานต่างด้าวให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยครับ